สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีธนู ผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีธนูครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนู ในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่9เหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่9เหรียญนั้นจัดว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ และจัดว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ให้คุณด้านดีด้านบวกกับผู้ที่เกิดราศีธนูนั่นเองนะครับเมื่อไพ่การเงินที่ใหญ่ขนาดนี้ และเป็นไพ่การเงินที่ดี มาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าโชคลาภทางการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกเดือนมิถุนายนนั้น จะเฮงแล้วก็ปังมากๆนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภในการหาเงินได้เยอะมากขึ้น ธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้น จะมียอดขายที่ดีขึ้น มีผลกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีลูกฟลุกได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาจากโชคลาภจากลาภลอยนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมไพ่เก้าเหรียญยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงที่ผ่านมามีปัญหาติดขัดด้านการเงินการทอง พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนั้น การเงินการทองของท่านนั้น บอกได้เลยนะครับว่าปัญหาต่างๆ เหล่านั้นจะหมดไปนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า หากผู้ที่เกิดราศีธนูกำลังวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถจริงอยู่นะครับในช่วงนี้ทางสถาบันการเงินต่างๆ นั้น มีการปล่อยสินเชื่อบ้านปล่อยสินเชื่อรถค่อนข้างยากขึ้นนะครับ มีหลักเกณฑ์ใหม่ๆเข้ามาเยอะมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าชาวราศีธนูแล้ว ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ บอกได้เลยนะครับว่าจะได้รับการอนุมัติจะสมหวังได้บ้านหลังใหม่ ได้รถคันใหญ่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูจึงถือว่าดวงการเงินของชาวราศีธนูนั้นปังมากๆเฮงมากๆนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูครับ ชาวราศีธนูครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนั่นเองดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการดูดวงหรือว่าการตรวจเช็คดวงชะตาสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับหากว่าท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 22 ปีและอยากจะให้ทุกท่านนั้นได้ลองมาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับนี่คือไพ่สูงสุดไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชายและไพ่การงานไพ่ใบนี้ถือว่ามีความโดดเด่นมากด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีชาวราศีธนูถ้าหากว่าทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจจะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้รับการแต่งตั้งขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่คราวนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีบทบาทมีอำนาจมีบริวารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติชาวต่างชาติจะถูกโฉลกกับชาวราศีธนูมากๆนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เริ่มงานใหม่กับบริษัทต่างชาติหรือว่าบางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้แต่ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้โดยส่วนมากแล้วบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เคยไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วไปทำงานมาก่อนหรือไม่ก็คือไปเรียนที่ต่างประเทศมาคนที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะพูดได้หลายภาษานอกจากจะพูดภาษาไทยได้แล้วก็ยังอาจจะพูดภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นจะดีมากๆสำหรับคนที่ทำงานการเมืองนั่นเองนะครับคนที่เป็นนักการเมืองก็ต้องได้ไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นการเมืองระดับชาติในช่วงของปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นบางทีบางท่านมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งทางการเมืองตำแหน่งใหม่ในลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วคนที่เล่นการเมืองมานานถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าคนที่ทำงานรับราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นตำรวจทหารตำแหน่งการงานของท่านนั้นจะใหญ่โตมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงนายพันนายพลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ทำงานรับราชการมีโอกาสที่จะได้เป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองฉะนั้นไพ่ดวงการงานใบนี้จะดีมากๆถ้าเป็นผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงหวานนะครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงเก่งมีความสามารถไม่แพ้ผู้ชายมีโอกาสที่จะได้ดำรงตำแหน่งใหญ่ๆไม่แพ้ผู้ชายด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับแต่โดยส่วนมากแล้วผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะไม่ใช่ผู้หญิงหวานนะครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงเก่งนั่นเอง จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นธุรกิจการค้าการขายการงานของท่านนั้นจะดีขึ้นและมีโอกาสเจริญเข้าหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นดวงการงานนั้นตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาคล้ายๆกับว่าเป็นชีพจรลงเท้าเดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวไปนี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปอบรมเดี๋ยวไปประชุมสัมมนาที่นั่นที่นี่อยู่ตลอดนั่นเองนะครับไพ่ Queen of Wands ยังหมายความว่าชาวราศีธนูนี่นะครับเป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดีเข้าคนได้ง่ายคบคนหลากหลายในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆมากมายหลากหลายเพศหลากหลายวัยคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายคนที่ขายของหรือว่าให้บริการลูกค้าที่จะต้องเจอคนจำนวนมากๆก็จะต้องได้ไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบการงานของท่านอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างในช่วงแรกนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนจริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเป็นคนที่มีความอดทนสูงนั่นเองนะครับไพ่ The Chariot ยังหมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติหรือว่าเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติคล้ายๆกับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะได้เดินทางบ่อยอย่างที่ผมพูดไปว่าชีพจรลงเท้าเลยนะครับเดี๋ยวไปนู่นมานี่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นั่นเองนะครับหรือถ้าอยู่กับที่ก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารคนข้างนอกอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนั้นจะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีธนูด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบกการขนส่งทางเรือการขนส่งทางอากาศถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบยังตีความหมายไปถึงว่ายานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางการขนส่งนั่นเองนะครับก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รถใหม่นั่นเองก็คล้ายๆกับไพ่9เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่1นั่นเองนะครับบางท่านนั้นอยู่ในช่วงของการที่จะขอสินเชื่อรถบอกได้เลยนะครับว่าได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนได้รถคันใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่ The Devil นั่นเองนะครับไพ่ The Devil นั้นเป็นเรื่องของความอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีความอยากทางกามารมณ์นั่นเองนะครับในช่วงนี้ความต้องการทางกามารมณ์ของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะพุ่งพล่านมากเลยทีเดียวนะครับถ้าว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ด้านบนนั้นจะเป็นรูปของปีศาจนะครับที่มีหน้าตาละไม้คล้ายกับอวัยวะเพศหญิงนั่นเองด้านล่างนะครับเป็นรูปของผู้หญิงผู้ชายเปลือยเปล่านะครับแล้วก็มีการถูกผูกโซ่ตรวนเข้าหากันด้วยไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าดูรูปตามหน้าไพ่น่ากลัวนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงความลุ่มหลงเกี่ยวกับของมึนเมาสุรายาเสพติดนะครับการพนันหรือแม้กระทั่งความลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องของเพศนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสนะครับที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับรักซ้อนรักสามเศร้าการคบกันแบบลับๆไม่เปิดเผยคบกับคนที่มีคู่มีแฟนมีเจ้าของอยู่แล้วอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือไม่ถ้าเป็นธุรกิจการงานนั้นมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับธุรกิจเทาๆการวิ่งเต้นใต้โต๊ะรวมไปถึงธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะพวกร้านเหล้ารวมไปถึงพวกยาเสพติดการพนันทั้งหลายนั่นเองนะครับของหนีภาษีของผิดกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะฮะในปัจจุบันนี้นะครับกลโกงต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะแบบแนบเนียนมากๆอย่างนี้เป็นต้นหลายๆคนนั้นถูกหลอกถูกโกงเป็นรายวันตามที่เราได้ติดตามข่าวฉะนั้นตัวท่านเองครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่โลภมากแล้วก็ไม่คิดว่าอะไรต่างๆมันจะได้มาแบบง่ายๆลงทุนนิดเดียวได้ผลกำไรมหาศาลไม่มีอะไรง่ายไม่มีของฟรีในโลกนี้นะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเข้มแข็งพอแล้วก็หักห้ามจิตใจได้ดีพอก็จะไม่ถูกหลอกนั่นเองแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นหลงกลเขาก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกหมดตัวได้นั่นเองนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูถ้ามีคนมาชักชวนนะครับในการไปลงทุนทำนู่นทำนี่ต้องดูให้ดีศึกษาให้ดีนะครับผมถ้าเป็นไปได้ในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นไม่ควรที่จะลงทุนเพิ่มดึงระยะเวลาไปอีกสักพักหนึ่งก่อนจะดีที่สุดนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาคุยถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับจริงๆแล้วไพ่การเงินของท่านดีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไพ่4เหรียญไพ่7เหรียญไพ่8เหรียญไพ่9เหรียญแล้วก็ไพ่10เหรียญนะครับ ดวงการเงินของท่านนั้นจากไพ่ทั้งหมดนะครับ10ใบแต่ว่า5ใบนั้นเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินฉะนั้นดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นจึงถือว่าดีที่สุดในรอบ3ปีเลยทีเดียวนะครับผมผู้ที่เกิดราศีธนูครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่7เหรียญไพ่7เหรียญก็หมายความว่าจะได้มีโอกาสลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายการเงินของท่านนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็มีโอกาสขยับขยายก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าจะลงทุนในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นลงทุนได้นะครับแต่ว่าจะต้องละเอียดรอบคอบให้มากพอนั่นเองมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ถ้าทางที่ดีนะครับควรที่จะมีการดึงเวลาออกไปอีกสักพักหนึ่งอาจจะเป็นในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นลงทุนขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีธนูอย่างแน่นอนครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่8เหรียญไพ่8เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนที่เอาเงินไปลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ผลกำไรต่างๆนั้นจะเกิดกับท่านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการทำมาค้าขายการลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญถูกโฉลกนักแลนั่นเองนะครับเตรียมรับเงินก้อนใหญ่เตรียมรับผลกำไรก้อนใหญ่ได้เลยนะครับผู้ที่เกิดราศีธนูครับ นอกจากนั้นตัวท่านเองก็มีไพ่9เหรียญตามที่ผมได้บอกไปนะครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่1ก็เลยคุยไปแล้วนะครับผมในช่วงต้นคลิปนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ไพ่9เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นจะหาเงินได้มากยิ่งขึ้นจะมียอดขายมากขึ้นจะได้ผลกำไรเพิ่มมากขึ้นบางทีบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดราศีธนูวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถจะสมหวังนั่นเองนะครับจะได้รับการอนุมัติในด้านของสินเชื่ออย่างแน่นอนจะได้รถคันใหม่จะได้บ้านหลังใหญ่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีธนูครับยังไม่หมดนะฮะตัวท่านเองยังมีไพ่10เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆที่อยู่ในตำแหน่งที่8ไพ่10เหรียญนั้นนี่คือไพ่มหาเศรษฐีคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นโชคลาภตัวท่านเองนั้นก็จะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาถ้าว่าเป็นการลงทุนก็จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับนอกจากนั้นคนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้นี่นะครับติดประกาศไว้นานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักทีจะมีคนติดต่อเข้ามาในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีมากๆแม้กระทั่งคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเกี่ยวกับการขายบ้านมือสองเกี่ยวกับการขายที่ขายทางตัวท่านเองนั้นจะขายได้แล้วจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินก้อนใหญ่มากๆ ผู้ที่เกิดราศีธนูครับแค่4ใบนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นปังมากๆรวยมากๆเฮงมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีธนูดวงการเงินของท่านนั้นอย่างที่ผมพูดไปว่า ดีที่สุดในรอบ 3 ปีเลยทีเดียวนะครับแต่ผู้ที่เกิดราศีธนูครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่สี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ไพ่สี่เหรียญอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะเป็นการลงทุนนั้นจะต้องพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบรอบด้านก่อนที่จะมีการลงทุนแต่ถ้าดึงเวลาออกไปได้ควรที่จะเลื่อนไปลงทุนในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนหน้าก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าจะลงทุนจริงๆในช่วงนี้ต้องระมัดระวังไพ่สี่เหรียญยังหมายความว่าแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ผลกำไรมีเงินเข้ามาก้อนใหญ่นะครับถ้ามีคนมาหยิบยืมต้องระมัดระวังพิจารณาให้ดีแม้ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวญาติพี่น้องเพื่อนสนิท มีโอกาสนะครับให้ยืมไปแล้วจะได้คืนยากหรือว่าไม่ได้คืนเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The Devil นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปไพ่ใบนี้หมายถึงความเจ้าชู้หมายถึงการคบซ้อนนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นไปคบกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วในลักษณะแบบนี้หรือไม่บางท่านนั้นก็มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะคบซ้อนขึ้นมาอีกอย่างนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงกิเลสตัณหาความอยากทางกามอารมณ์ความอยากทางกามอารมณ์ของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นค่อนข้างพลุ่งพล่านเลยทีเดียวนั่นเองนะครับต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีไม่เช่นนั้นตัวท่านเองนั้นจะทำอะไรที่เสียหายเกี่ยวกับชื่อเสียงของท่านได้นั่นเองนะครับและมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาความรักตามมาได้ด้วยนั่นเองนะครับครอบครัวของท่านก็จะมีปัญหาได้ด้วยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่8ถ้วยนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่8ถ้วยนี่นะครับมันอาจจะหมายถึงว่าอภัพรักนั่นเองบางทีบางท่านนั้นประสบปัญหาเกี่ยวกับรักซ้อนรักสามเศร้านี่แหละนะครับก็เลยเลิกรากันไปตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวอยู่เป็นโสดแต่ท่านก็รู้สึกว่าไม่อยากจะมีใครอีกแล้วนะครับยังเข็ดเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่นั่นเองนะครับหรือไม่คนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีอาจจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขานั่นเองนะครับแม้ว่าจะคบกับคนรักก็คบกันแบบหลบๆซ่อนๆนานๆทีค่อยจะได้เจอกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถือว่าเป็นอภัพรักหรือว่าความรักไม่สมบูรณ์นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่8ถ้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิแล้วก็ไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ชาวราศีธนูท่านใดนะครับที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นแต่งงานกันแล้วอาจจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้จริงๆแล้วดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะถูกโฉลกมากกับชาวต่างชาติหรือไม่ก็คือร่วมงานทำงานกับบริษัทต่างชาติอันนี้จะถือว่าถูกโฉลกมากจริงๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ